สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกครับคลิป2ครับคลิปเหวี่ยงดินครับ อันนั้นเสร็จแล้วครับเนี่ยปั้นคัน เรียบร้อยครับ ทำปั้นคันทำร่องครับ อันนี้ก็จะเหวี่ยงเข้ามานี่ครับหลังบ้านนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เหวี่ยงเข้ามาทำเล้าไก่ครับว่าจะ ทำเล้าเป็ดเล้าไก่ครับ ดูว่า เวลาผ่านไป3 ชั่วโมงกว่าครับ พักกินข้าวเมื่อกี้ประมาณ50 นาทีครับ ประมาณ10 นาที แล้วก็ใส่ต่อเลยครับเสียริ้ว งาน 20,000 เกือบ 20,000 กลางๆครับ จัด ไว วันเดียวเสร็จครับ เอา ดูเอาครับเหวี่ยงเข้ามา นี่ก็ อันที่เหวี่ยงมาจากนา ที่เป็นล็อกนะครับนะ อันนี้ เหวี่ยงมาอีกครับนี่ ตอนคุยกันทีแรกนี่ตั้งแต่เดือนเมษานะครับพฤษภานะครับ ตอนฝนยังไม่ตกครับตอนนั้น ว่าจะเอารถดำครับลงไปทอยครับ แต่บังเอิญว่า พ่อตาเขาไม่สบายครับ แล้วก็รักษามาเป็นเวลาเป็นเดือนครับแล้วก็ พ่อตามาเสียครับ ก็เลย เพิ่งจะได้มาทำครับ ก็นึกว่าเขาจะไม่ทำแล้วล่ะครับ พอดีเขาทักมา ว่าจะทำอยู่ ก็เลยได้มาทำครับนี่ เมื่อเช้าฟ้าครึ้มครับตอนนี้ฟ้า ออกแล้วครับ ฟ้าแจ้งแล้ว ก็เมื่อเช้าแอดมินก็ยืนอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยตรงหน้ารถนะครับ คลิปที่แล้วครับก็ ลอกขุดคลองตรงนี้ครับนี่ปั้นคัน ตรงนี้เขาจะทำเป็น คล้ายๆว่าถ้ามันมีน้ำเขาก็จะปล่อย ปลาปล่อยเป็ดอะไรนี่แหละครับอันนั้นก็ท่อที่เขาเตรียมมาครับนะ จะให้ใส่ลงไปตรงสระครับนะ อันนี้เป็นงานแก้มือครับปีที่แล้วก็มาดูตรงสระนั่นแหละครับ พอดีตีราคาไปแล้วเขา ไม่โอเคหรือเปล่า เขาเลยหาอีกคันมาเทียบราคาครับ ก็เลยได้อีกคันนึงมาทำครับนะตรงนั้น แต่ว่าปีนี้เขาก็กลับมาอีกครับเขาบอกว่า หรือเขาไม่ชอบฝีมือหรือยังไง พอดีเขาถาม แถวนี้ครับว่า นั้นเขาก็เลยเรียกมาครับ ก็ขอบคุณครับ ก็งานได้ก็คือได้ครับ ไม่ได้ก็คือ ไม่ได้แหละครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากแล้วครับ พอ เจ้าไหนทำก็ทำครับ เจ้าไหนไม่ทำก็ ผ่านไปครับ ก็โอกาสหน้าก็ เขาก็อาจจะเรียกเราเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้เครียดแค้นอะไรนะครับ ก็ธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเหมือนขายของเลยนะครับ จะให้เขามาซื้อกับเราหมดทุก คนทุกเจ้ามันก็คงไม่ใช่ครับ แล้วก็เป็นผู้บริโภคครับ ก็ต้องมีสิทธิ์เลือกนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไปครับ มันก็มี ถูกมีแพงตาม จังหวะห้วงเวลามันครับ <coughs> ตอนนี้พี่น้องเราก็เริ่มจอดกันเยอะแล้วนะครับ บรรดารถขุดก็ เริ่มจอด ปีนี้ เอางานไม่ทันครับบอกตรงเลยครับ ปล่อยผ่านไปหลายงานครับทำไม่ทันครับ นี่ก็ลูกค้าทางสวนทุเรียนก็หมดไปเกือบล้านครับเขาก็โทรมา พูดให้ฟังครับว่าช่าง ไม่มาทำให้เนาะเขาก็บ่นอยู่ครับพอดีผมก็ ติดงานหลายที่ไม่ได้ไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับ งานไหนมันได้กันก็ไปครับ งานไหนไม่ได้กันก็ ไม่ได้ไปครับตามนั้นครับ ไม่ต้องไป อะไรมากมายครับ เราก็ สบายๆครับ จริงๆ ฟังแอดมินบ่น ดูไปก็บ่นไปครับพี่น้องตาม อะไรล่ะครับตามสถานการณ์มันแหละครับ ตอนนี้น้ำมูกน้ำมันก็โอ้ยขึ้นทุกวันครับ พี่น้องเราคนไหนมีงวดก็อดทนเด้อพี่น้องเลย ก็หน้าฝนก็ลำบากอยู่ครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่อง รถมีงวดนะครับพี่น้องผมนี่ ตามความคิดนะครับอันนี้ก็ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับผม คือตอนรถมีงวดนะครับ มันก็โดนกดดันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่า หน้าฝน2 เดือน3 เดือนเนี่ย 4 เดือนเนาะ ไม่รู้จะเอาเงินไหนส่งนะครับ นี่ก็ดีทูนนี่ก็งวดเดือนละ 91,000 นะครับ 91,000 <coughs> พี่น้องเราก็หน้าฝนนี่จะชอบมีงานลอกนะครับ มีงานลอกหนองลอกอะไร ของกรมชลบ้างของทหารบ้างนะครับ ก็อยากฝากครับพี่น้อง ถ้าท่านไม่ได้รับตรงเนี่ยโอ้ยผมเป็นห่วงครับ กลัวว่าท่านจะ พลาดพลั้งครับ โดยเฉพาะรถที่ว่า มีภาระนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะมาบอกว่าน้ำมันเติมให้ก่อน เท่านั้นเท่านี้เบิกเท่านั้นเท่านี้เบิกนะครับ ผมก็เคยโดนมาแล้วนะครับอันนี้โดนมาแล้วนะครับกับตัวนะครับ คือผมไม่ได้โทษบริษัท ผู้ว่าจ้างนะครับ เขาจ่ายเงินนี่เขาจ่ายแน่นอนครับบริษัทผู้ว่าจ้าง แต่ปัญหาคือ ไอ้เจ้านายหน้าเนี่ยครับผู้ประสานงานเนี่ยครับที่เอาเราไปทำงานเนี่ยครับ มันได้เงินแล้วมันไม่จ่ายเราเนี่ยครับ นี่คือปัญหาครับ ผมไปทำอยู่ปีนั้น พี่น้อง เข้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับมันจะมีอยู่ที่ผมไปทำอยู่แถว บ้านดุงครับ เขตรอยต่อกับอำเภอ สว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ไปทำเดือนหนึ่งครับ รถทีมเราก็ประมาณ6ตัว รถ6ตัวนะครับงาน 100,000 คิวครับตอนแรกคุยกัน ว่าขุดตัวนี้ออกก็มีนายช่างมีอะไรมาส่องกล้อง ให้ดูว่านี่ล็อกนี้ 100,000 คิว ไอเราก็เป็นคนทำงานนะครับ ผมนี่เวลาทำงานนี่ คือเกินร้อยครับ ไม่มีทำเล่นๆนะครับ ก็ย้ายเครื่องจักรไป ทำ ตอนนั้นคิว25 บาทนะครับลูกบาศก์เมตรละ25ก็ถือว่าราคาดีนะครับ25ขุดขนเนี่ยนะ งานขุดขนเนี่ยนะครับ พอไปทำปุ๊บ ก็บอกว่าเท่าไหร่กี่คิวนะเบิกกี่คิวเบิกอะไรประมาณนี้ พอไปแล้วมันไม่ใช่นะครับพี่น้อง น้ำมันนี่ได้ครับแต่ว่า เงินนี่มันไม่ได้ครับ ไปตอนนั้นก็แสนคิวก็2.5 ล้านนะครับ ทำเดือนเดียวจบครับ รถ6ตัว มีแต่รถใหม่ครับตอนนั้น มีแต่รถใหม่ๆเลย ทำไป2.5 ล้านก็ โอ้ ลำบากอยู่นะครับ ก็ได้มาเท่าไหร่ 900,000 หักค่าน้ำมันไป แมคโคร6ตัว เหลือตัวละ 30,000 เหลือตัวละ 27,000 ค่าคนขับ 30,000 ไม่เหลืออะไรเลย อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะพี่น้องเลย เป็น แบบว่า คือบอกกันนะครับ ผมก็โดนมาแบบนี้แหละครับ โดนมาแบบนี้ ส่วนมากพี่น้องเราที่รถที่มีภาระครับ จะไป ทำงานทั้งวันนะครับ จนค่ำนะครับทำแต่เช้าจนค่ำนะครับ ทำไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้พักเลยนะครับ เพราะว่าหน้านี้มันหนึ่งแหละฝนตกนะครับ สองแหละ เร่งงานให้มันออกนะครับ อยู่ในหนองนั้น ล็อกที่ผมไปตัดนี่เสร็จกว่าเพื่อนนะครับ เสร็จก่อนเพื่อน แต่เขาบอกว่าเขาจะไม่จ่ายเงินนะครับ ถ้าล็อกอื่นไม่เสร็จนะครับ นี่คือปัญหาครับ ตอนทีแรกบอกว่าใครเสร็จก่อนก็เบิกไป เฉพาะล็อกนี้ แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันต้อง รอให้เสร็จหมด ถึงจะให้เบิกครับ อันนี้ก็ตอนคุยกับตอนที่ งานเสร็จคนละเรื่องนะครับ นี่ก็ฝากไว้นะครับ ก็ เราก็ทำงานชาวบ้านไปครับ ไม่ต้องไปเร่งรีบหรอกครับ เอางานชาวบ้านไป งานชาวบ้านถูกแต่ไม่มีภาษี แล้วก็พอได้ครับ อันนี้ก็ว่าไปแล้วพี่น้องเลย ผมก็ พูดไปตาม นั่นแหละครับ ตามที่เจอมานะครับ ก็ฝากเตือนครับพี่ๆน้องๆ ถ้ามีอะไรก็รักษาไว้ก่อนครับรถ ก็ อย่าไปเลยครับเพราะบอกตรงอย่าไปเลย ถ้าไปทำต่อมือครับ อย่าไปเลย มันไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกเงิน ผมเนี่ยโดนมา ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ แล้วก็แล้วไปเฉยครับ เราก็จะไปฟ้องร้องเขามันก็ไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีอะไรต่อกัน แล้วจะฟ้องร้องเขามัน ก็ฟ้องไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเรามี อะไรฟ้องร้องเขามันก็ได้ครับ แต่ว่านี่เราไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราจะไปฟ้องร้องเขายังไงครับ นี่คือปัญหาครับ ปัญหาหลักเลย ก็ ฝากไว้ครับพี่น้อง ฝากไว้ ยังไงก็ ให้ คิดดูครับ รถผมนี่4 ปีนะครับเนี่ย4 ปีกว่าเนี่ย ทำงาน 7,000 ชั่วโมงนะครับ ก็ ทำงานชาวบ้านปีละพัน 2,000นี่แหละครับ มีปีนั้นแหละครับปีเดียวทำงาน200กว่าชั่วโมงเดือนเดียว300 ชั่วโมง200 ชั่วโมง นี่ก็ บางคันนี่4 ปีล่อเข้าไปเป็นหมื่นแล้วนะครับไมล์ชั่วโมง อันนี้ยังอยู่ 7,000นะครับ ทำงานชาวบ้านสบายๆครับ ไม่ได้รีบเร่งอะไรครับ นี่ก็มันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับต้มครับ บอกเลยต้ม เอาคุยไปก็นานไปครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คลิป คนทำคลิปบ้านๆครับ พอได้พี่น้องดูกันครับ ดูเล่นๆไปครับ ฝาก ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปที่3อยู่ครับตอนนี้ ยัดเข้ามานี่ครับโอ เคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ